ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมีรายงานด่วนเข้ามานะครับว่าเมื่อช่วง 5 โมงเย็นวันนี้ได้เกิดเหตุคนร้ายลอบยิงทหารและชาวบ้านเสียชีวิตพร้อมกัน2รายเหตุเกิดบนถนนในพื้นที่บ้านห้วยปลิงหมู่ 2 ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลารายงานเบื้องต้นผู้เสียชีวิตทั้ง2รายคือ10 เอกสุมิตร ฉลูสังกัดร.5 พัน.3 ค่ายมหาจักรีสิรินธรช่วยราชการบก.517 เป็นทหารด้านการข่าวของหน่วยเฉพาะกิจสงขลานะครับและก็นายดอเลาะเลงดอเลาะอายุ 63 ปีชาวบ้านในพื้นที่โดย10 เอกสุมิตรถูกยิงเสียชีวิตอยู่บนถนนส่วนนายดอเลาะเลงถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าข้างทางโดยมีรถจักรยานยนต์ทับร่างอยู่ส่วนรายละเอียดของเหตุการณ์นี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดชุดพิสูจน์หลักฐานกำลังอยู่ระหว่างการเข้าเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุนะครับและก็สอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามาจากฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบหรือว่ามาจากเรื่องใดนี่เป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นล่าสุดในพื้นที่อำเภอเทพาซึ่งอยู่ใน4อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลาครับ